คราวนี้มาไล่ดูหุ้นวันนี้ที่มันขึ้นมานะ ที่มันขึ้นมาได้ตามเป้าเนี่ย ตัวแรกรู้สึกจะเป็นชโยนะที่เคยให้ไว้นะ เนี่ย ที่ตอนนั้นมันอยู่ประมาณนักแปดบาทยี่สิบบอกมันจะขึ้นมาประมาณแปดบาทหกสิบห้านะ วันนี้มันขึ้นมาแล้วเนี่ยแปดบาทหกห้านะเห็นนะ ขึ้นมาแล้วแปดบาทหกห้านะ ก็อาจจะย่อตัวนะอาจจะย่อตัวนิดนึง พักตัวหน่อยนึงอะไรหรือเปล่านะหรืออาจจะขึ้นไปถึงถึงแปดบาทแปดสิบนะแล้วถึงจะพักตัวนะ สำหรับชัยโยนะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นู่นแหละเก้าบาทยี่สิบแหละเป้ามันนะ อ่ะคราวนี้ศรีตรังโกลฟส์เนี่ย เฮียมาดูแล้วน่าจะนับตรงนี้เพราะว่ากราฟมันเพิ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาไม่เยอะ อาจจะผิดพลาดได้เพราะงั้นเนี่ย ก็เลยมาดูใหม่ก็น่าจะเป็น น่าจะทำสามเหลี่ยมปากอาปากแคบตัวหนึ่งนะ เอ่อมันน่าจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตรงเนี้ยนะ มันน่าจะคล้ายๆขึ้นไปแล้วถ้าไม่ขายเนี่ยมันก็ลงไปที่เดิม ก็เป้าประมาณเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าบาทนะ สำหรับตัวศรีตรังโกลฟส์นะแล้วมันต้องย่อมาอีกครั้งหนึ่ง ย่อมาจะมาอาจจะลงมาแค่เจ็ดสิบบาทนะหรือหกสิบแปดบาทประมาณแถวๆเนี้ย ไอ้ศรีตรังโกลฟส์นะ แล้วถึงจะเป็นขาขึ้นแรงๆขึ้นไปเก้าสิบห้าบาทเนี่ยแถวๆเนี้ย ต้องลงมาแถวๆนี้ก่อน แล้วมันจะขึ้นไปนู่นเลยขึ้นไปสวรรค์เลยเนี่ยนู่น น่าจะเก้าสิบห้าบาท เพราะหัว A มันอยู่แปดสิบเก้าบาทหัว C ก็ต้องมากกว่าหัว A อยู่แล้วนะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทันทีทันใดนะต้องต้องรอเวลานิดนึงศรีตรังโกลฟส์นะ ตรงนี้มันจะเนี่ยมันจะ สู้กันหนัก คนดันก็ดันไปคนขายก็ขายใส่ให้ แต่ตรงนี้ น่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดบาท ก็ยังเล่นได้ห้าบาทนะตรงนี้ อ่ะตัวต่อไปนะ ของเฮียจะไวนะไม่เหมือนคนอื่นขี้เกียจพูดนานๆอ่ะ พูดแล้วฟันธงฟันธงแล้วผิดถูกอีกเรื่องนึงไอ้ตัวนี้ตัว เอ โอ ที เนี่ยวันก่อนก็บอกแล้วว่ามันจะขึ้นไปนะว่ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเห็นนะมันขึ้นมาห้าสิบเก้าบาทแล้ว แต่เฮียว่ายังไม่จบนะน่าจะสักประมาณ หกสิบบาทอ่ะหกสิบกว่าบาทแล้วมันจะพักตัวออกข้างแล้วถึงจะขึ้นหกสิบสองบาทนะ เป้าหมายคือหกสิบสองบาทตัวนี้นะ ก็เป็นไปตามที่บอกกันนะนะ ไม่ใช่ถูกทุกตัวนะบางตัวก็ผิดบางตัวก็ได้นะ เดลต้านี่ก็มันขึ้นไปก่อนแล้วก็ลงมาแล้ววันนี้ อิชิวันก่อนก็บอกมันขึ้นไปแล้วนะนี่อิชิเนี่ย มันจะขึ้นไปสิบเอ็ดบาทสิบตังค์ อ่ะสิบเอ็ดบาทสิบตังค์ขึ้นไปแล้วเนี่ย สิบเอ็ดบาทสิบตังค์เรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปตามเป้าแล้ว ขึ้นต่อนะอิชิเนี่ยน่าจะขึ้นสัก สิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วค่อยย่อตัวเพราะไอ้นี่มานะ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด divergence แล้วนะ เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เกิด divergence แล้วนะ ไม่ไหวแล้วจะต้องถอยมาพักก่อน อ่ะ เค ซี อี วันก่อนนี่บอกว่ามันจะขึ้นไปเนี่ย สามสิบเอ็ดบาทสามขึ้นไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ขึ้นปั๊บลูกลงมาเลยเนี่ย เค ซี ขึ้นไปเรียบร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามสิบแตะปั๊บลงมาเลยเนี่ย ก็น่าจะพักตัวเหมือนกัน นะ อ่ะจบพอดีหมด ทำไม่ได้แค่นี้วันนี้ อันนี้ทองคำนี่ผิดพลาดนะเพราะว่าคิดว่ามันทำคลื่น X ไม่จบ ที่ไหนได้มันจบคลื่น X ไปแล้วแบบทุเรศทุเรศเนี่ย นะ แล้วมันก็ทำน่าจะเป็นขา A ของสามเหลี่ยมนะตัวเนี้ย มันทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็น A ลงมาแล้ว A B C เป็น B แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยกำลังจะจบเนี่ยมันทะลุแล้วเนี่ย เนี่ยมันพยายามทะลุสองสี่ trend line เนี่ยนะแล้วตรงนี้มันบางมากเนี่ยเมฆเมฆตรงนี้มันบางมากเนี่ย เดี๋ยวมันทะลุขึ้นไปยืนเมฆแดงได้มันมันไปแล้วเนี่ย ชุดลี่ จบแล้วนะตรงเนี้ยเนี่ย มันเกิด divergence นะ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด divergence สัดส่วนก็ลงมาครบแล้วเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปด ของศูนย์ถึงสามแล้วเนี่ยหนึ่งเก้าสองแปดนะ สัดส่วนครบแล้ว confirm ก็คือมันทะลุสองสี่ trend line แล้วตอนนี้นะ มันกำลังจะขึ้นไปทะลุช่อง channel อีกอันหนึ่ง ถ้าทะลุช่อง channel ก็จะไปไปไหนก็ไปนี่เลยแนวต้านก็ประมาณ แนวต้านแรกหนึ่งเก้าห้าศูนย์แนวต้านที่สองก็หนึ่งเก้าเจ็ดสองแนวต้านที่สามก็หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็กลับเป็นขาขึ้นไป อ่ะอันนี้เป็นทองคำนะ ส่วน ที เฟก ที เฟก ที่แรกคิดว่าทำทำสามชุดต่อไม่ใช่ อันนี้อันนี้ลำบาก ที เฟก นะ คือมันตรงนี้มันเป็น มันเป็นสามขาตัวเนี้ย พอเป็นสามขาปุ๊บแต่นี่มันทำห้าขานะมันทำหนึ่งสองสามสี่ห้าลงมาชุดหนึ่ง แสดงว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยมันก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะ ไม่ไปไหนหรอก เนี่ย มันจะ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยอาจจะทำสามเหลี่ยมก็ได้ทำแฟลตก็ได้หรือทำ น่าจะทำสามเหลี่ยมหรือทำแฟลตมากกว่าสองตัวนะนะถ้าแฟลตก็ต้องต้องเป็น sub wave ก็แสดงว่ามันทำทั้งทั้งอาทิตย์อยู่แถวๆเนี้ยไม่ได้จะเกินแปดห้าสี่อ่ะแล้วก็ลงมาประมาณแปด แปดสี่ศูนย์ประมาณเนี้ย ประมาณสิบกว่าจุดอ่ะแปดห้าสี่แปดสี่ศูนย์อ่ะขึ้นไปแปดห้าสี่ก็เปิด short อะไรเงี้ยแล้วก็เรามาปิดประมาณแปดห้าศูนย์ นะแปดห้าศูนย์หรือแปดห้าหรือแปดสี่ห้าอะไรประมาณเนี้ย ก็อยู่แถวๆเนี้ยไม่ไปไหนหรอก นะแต่พอจบ B แล้วนี่อันนี้อันนี้น่ากลัวนะ มันจะลงไปนู่นข้างล่าง ไอทีเฟกอะ แล้วอาการนี้หนักหน่วงนะ ดูนะวัดสัดส่วนได้นะ วัดปั๊บนะดูนะ นู่นนะลงไปนู่นเลยนะ แปดสองสองนะ ถ้าเต็มพิกัดก็นะแปดหนึ่งสองเลยนะ แสดงว่าเซ็ตต้องลงอ่ะไม่ต้องถามว่าเซ็ตเป็นไงเซ็ตก็ต้องลง อาทีเฟกปานีก็เนี่ยประมาณแปดสองสอง แปดสองสองตรงนี้ตรงนี้ก็จะหลุดพันสามอยู่แล้ว ถ้าแปดสองสองตรงนี้ลงมาอีกประมาณ ประมาณยี่สิบจุด ยี่สิบจุดก็ต้องลงหนึ่งสองเจ็ดศูนย์อยู่แล้ว ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะ อันนี้ก็ อนาคตของเซ็ตก็ประมาณหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะ ก็จะกลายเป็นคลื่นห้าไป ประมาณหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เพราะงั้นตรงนี้มันมีเอามีโอกาสให้เราขึ้นไปขายเนี่ย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะทำอย่างนี้นะไอ้ตัวเนี้ย ตรงนี้ไม่ทำอย่างนี้ มันจะไม่เร็วหรอก เนี่ยมันจะทำอย่างนี้นะ ทำขึ้นไปชุดหนึ่งก่อนปุ๊บอย่างเงี้ย เรามาขาบีอ่ะขาบีทำอย่างนี้ขาบีอ่ะ ขาบีไม่ทำลงมา ทำสับเวฟอ่ะ ขาบีใช้เวลานานมากตัวเนี้ย เงี้ยอ่าขึ้นไป แล้วก็ลงมาใหม่ ถึงขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เป็นขา C เนี่ยมันต้องใช้เวลานาน มาถึงจะลง ลงไปข้างล่างแล้วต้องระวังนะไว้ตัวนี้เป็นไดโกนอลไอ้ตัวที่ลงไปเนี่ยก็ลงลงเส้นก๋วยเตี๋ยวอะรู้จักเส้นก๋วยเตี๋ยวไหมลงปุ๊บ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 ดีไม่ทันหรอก ลงใจจะขาดแล้ว งั้นระวังนะใครมีหุ้นก็ขึ้นไปขายเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณพันสามสามสิบมั้ง น่าจะเกินพันสามสี่สิบก็ต้องขายแล้ว มีกำไรก็ขายแล้วถือเงินสดดีกว่า แล้วรอไปลงลงไปข้างล่างก็ซื้อได้ทุกทุกตัวซื้อตรงไหนก็ได้ ซื้อตัวที่มันพิมพ์นิยมอ่ะ คนเขาเล่นกันอ่ะวอลุ่มเข้าอ่ะนะโอเคเลยนะ อ่ะคราวนี้ มาดูหุ้นที่ขอมานะ ไทยรับนี่ นี่ คุณอะไรเจริญ เอส เทป นะเนี่ยมันเพิ่งทำหนึ่งสองเองอ่ะเนี่ย เพิ่งทำหนึ่งสองเองอ่ะเนี่ย เอาคิดดูสิทำหนึ่งสองเองนะ เนี่ยผมมองว่าสามน่าจะอยู่ประมาณสี่ เนี่ย สามเนี่ยขึ้นไปสี่บาทแน่นอน นะ ทำเล่นไปเดี๋ยวมันวิ่งตามเส้นนะสีตังโกลบนะตัวเนี้ย เนี่ยนะแล้วมันก็ไปนี่นะเราอาจจะพักตัว นะแล้วก็ไปเจ็ดบาท เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ไอ้ตัวไทยรับเนี่ยสต็อกยางแผ่นเขาเยอะมาก ในขณะที่ตอนนี้ยางแผ่นขาดตลาด บอกให้ก็ได้ ตอนนี้ยางแผ่นขาดตลาดเพราะว่าคนทำยางเนี่ยปากใต้อะเจ๊งจะหมดแล้ว ตอนนี้ขาดตลาดขาดตลาดก็ต้องต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองสาม เดือนกว่ามันจะเข้าที่เพราะงั้นไทยรับขายอย่างเดียวขายกำไรอย่างเดียว อ่ะโอเคนะครับตัวต่อไป ที่ขอมา เป็นมิ้นนะมิ้น มิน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  เนี่ยผมว่ามันใกล้จะจบแล้วนะมิ้น นะมันทำ A B C สี่แล้วเนี่ย แล้วดูดิ divergence เนี่ยนะเกิด slingshot แล้วเนี่ย ไม่เหลือหรอก ขึ้นอย่างมากก็ไม่เกินนี่แหละ ยี่สิบสามบาทอีกรอบหนึ่งหรือยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะก็ลงแล้ว ระวังลงลึกนะมิ้น ขึ้นไปก็ขายเถอะนะ อันนี้มิ้นนะขึ้นไปก็ขายเถอะ อันนี้ดูตัวต่อไปใครถาม ได้ห้าตัวนะ เดี๋ยวจะไปดูหนังแล้วขี้เกียจแล้ววันนี้ทำทั้งวันนั่งตั้งแต่เช้ายันเย็น เห็นแวบๆแล้วก็ เอ เอส เอ พี มั้งเมื่อกี้อ่าใช่ คุณปุ๊กกุล สวัสดีคุณวรรณา ยังจำกันได้ไหม ผมยังจำพี่ได้นะ Special Stock อ่ะ ยังมีเล่นอยู่นะ W ไอ้ ดับเบิลยู สอง เค เนี่ยฮะ ไม่เคยเห็นนานแล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดู เอ เอส เอ พี หน่อยนะ อ่ะดูวีคหน่อยแล้วกันจะเผื่อผิดพลาด โอ้โหย่ำแย่ขนาดไม่ถึงบาทเลยเนี่ย เคยขึ้นไปสิบสองบาทนะตัวเนี้ย อืม ก็ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าจบไปแล้วเนี่ย เนี่ยนะเขาทำ น่าจะเป็นขา C นะตัวเนี้ยหนึ่ง สองเนี่ย สาม สี่ไม่แน่ใจไม่น่าใช่นะเนี่ยดูอาการเนี้ย เพราะสามมันสั้นไปนิดนึง น่าจะตัวนี้เป็นสี่มากกว่านะ ตัวนี้น่าจะเป็นสามมากกว่า เพราะนี่มันสั้น เนี่ยนะ น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะ ก็วัดสัดส่วนดูเนาะ ไอ้นี่ผิดแล้วใช้ไม่ได้กันเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เฮงซวยจริง น่าจะขึ้นได้ประมาณสองบาทเก้าสิบนะไอตัว เอ เอส เอ พี เนี่ย เพราะเนี่ยมันทำมันก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะเนี่ย หนึ่งนะ สองสามสี่ห้าชุดเนี้ย เนี่ยมันทำสี่จบไปเลยนะ เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณสองบาท สองบาทเก้าสิบถึงสามบาทนะ คุณปุ๊กคุณก็รอขายแล้วกัน แล้วถ้าทางจะไม่ดีนะ เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นไปเยอะเนี่ยนะ มันเกิดนะ มันเกิด slingshot เห็นยัง เกิด slingshot แล้วมันจะลงแรงนะเนี่ย เห็นนะมันเกิด slingshot ตัวเนี้ยนะ เนี่ยเห็นยัง ราคาไม่ขึ้น indicator ขึ้นไปตามเนี่ย เกิด slingshot นะ แล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปชนแนวต้านเมฆแดงพอดีนะได้เนี้ยไม่เกินไม่เกินสองบาทเก้าสิบอ่ะไม่เกินนี่หรอกนะ โอเค ตัวสุดท้ายอะไร W เนี่ยนะ หมดแล้วครับเขาขอมาก่อนนะครับคุณ ดับเบิลยู สอง เค ไม่เคยดูเลยตัวนี้ ไอ ไอ เค โอ้มาเนี่ย โอเคนะ ใช้ได้นะตัวนี้ ดีดกลับมาแล้วไง หลังจากลงไป ต่ำได้เนี่ย ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยเนี่ย ก็เหมือนกันมันทำหนึ่งสองสามสี่ห้านะตระวางมันกำลังจะย่อนะเนี่ย นี่นะดูนะ อันนี้หนึ่งนะเห็นนะ อันนี้สองนะ อันนี้สามนะเห็นนะ เดี๋ยวจะย่อสี่แล้วไปห้านะ อ่าเนี่ยไกลจะย่อนะต้องระวังนะไอตัว ดับเบิลยู สอง เค เนี่ยนะแต่มันลงมาลึกนะว่าไงตัวนี้มันอาจจะตื้นไอตัวสี่อ่ะมันจะตื้น ตื้นก็อาจจะประมาณนี้ประมาณนั้น อาจจะได้แค่นี้ประมาณนั้นถ้าย่อนะก็ประมาณนัก บาท บาทแปดห้า แล้วมันจะไปประมาณนักสามบาทสิบตังค์นะตอนนี้นะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นขาขึ้นนะตอนนี้ ก็โอเค คุณอะไรกัลยาณีนะโอ้โหเล่นของจ้าบเหลือเกิน ก็น่าจะขายได้นะแล้วรอรอซื้อใหม่ หนึ่งจุดแปด กว่าแล้วไปขายสามบาทอีกทีนึงพี่ ถ้าเห็นแท่งแดงก็หนีนะมันเดี๋ยวมันจะลงมาลึก เพราะคลื่นสี่บางทีเอาแน่นอนไม่ได้บางทีมันลงมาลึกก็มี เดวี่เดวี่โอ้ชื่อแปลกดี หมดแล้วนะครับสวัสดไม่ได้นะครบห้าตัวแล้วนะ เอาไว้ขอวันนู้นแหละวันเปิดงานนะนะจ๊ะ เมกะไม่ทันครับ อ่าวันนี้แค่หกสิบหกคนเพราะคนน้อยวันนี้คนเที่ยวเยอะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้เทรดมีกำไร ไม่ต้องมาแบ่งเฮียนะแค่ส่งไลค์ก็พอ โอเคนะครับสวัสดีครับวันนี้